เย้ กลับมากันกับ vlog ของน้องๆวง BUS นะคะทุกคน
อันนี้เป็นคิว
คิวของ
คิวของพี่อลันแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆเราก็มีทำลงไปหลายคนแล้วนะคะทุกคนก็ไปสามารถย้อนดูย้อนหลังได้นะคะทุกคนนะสำหรับ
ของ ถูก
vlog นี้นะคะก็เป็น vlog BUS อลันวันวัน BUS ทำอะไร
ทำอะไร
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
Let's go.
A day in the life of bus.
อุ๊ยเขาทำแบบ อืม
Yo.
ดูมีสาระเนาะ พี่รันเนี่ย
ผมตื่นเลยอะ
ลูกค้าคนไหนเรียนรู้แอปมีอยู่จ้างได้ครับ
ว้าว
ชอบถ่ายรูปพูดภาษาอังกฤษเป็น ขับรถเป็น พูดเก่ง มีครบทุกอย่าง เรียกมาใช้งานครับ
สวัสดีครับ
เหมือนแบบบาร์โฮสอะแบบขายตัวเองอะเข้าใจปะ
This is my friend from Singapore. His name is Hussein.
ขับรถได้อะไรเงี้ย
เออ
And
ฟังก์ชันแบบ
we've been friends for 6 years.
พูดเก่ง
Hussein is in Thailand right now, so we're just hanging out. Are you here for like how many days?
ชอบ <laughs> บอกเฉย
5 days? 4 days?
4 days. Since like 7 or 4 days.
I'm updating my Singlish words
Vocabulary.
Vocabulary, yeah. Okay, now I know can can.
No lah, can is can lah.
Can can. Oh, can is can, sorry.
Can is not can can.
Can can.
Can is can lah.
Can is can lah. Okay, I'm asking anything.
Okay, can you, bro, fly to Singapore next month?
Can is can lah.
Ah, good, good, good.
Can is can, can is can.
That is the exact tone you should use it. It's a very like eh,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
อุ้ย
ๆใครถ่ายคะน่ะ
เวก้า มีมินด้วย
โอ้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  นั่งดีๆนะคะน่ะ
อุ้ยชุดนอนเขาเหมือนเสื้อตัวหนึ่งของกูเลยอะ ลายเนี่ย
ชอบลุคนี้
Good morning ตอนนี้เรากำลังไปมอนะครับผมมีเรียนเช้า
ตอนเด็กน่ารักมาก
ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมง และเพลงที่เล่นอยู่ตอนนี้คือเพลงแค่ไหนแค่นั้นนะครับผมทุกคนสามารถฟังได้แล้วทุก streaming platform ดู MV ได้ที่ YouTube Channel ของ Tada Label จะบอกว่าเพลงเนี้ยติดแบบ top
ทำไมถึงไม่มีภาพอ่ะ
20 เพลงที่ผมฟังเยอะที่สุดในปี 2024 บางคืนผมแบบ
ก็อาจจะทำแบบเก๋ๆ ทับเสียง
เหมือนพอดแคสต์เลยอะ
ฟัง on repeat หนึ่งเพลงแบบเพลงเนี้ยเพลงเดียวตั้งแต่แบบออฟฟิศห้องซ้อมจนถึงบ้าน
เหนื่อยนะคนตัดเนี่ย
เพราะว่าผมชอบมาก ผมอินแบบอินอะเพลงเป็นเพลงที่อินมากๆทั้งไม่แค่อยู่ไปวันวัน
อืม
But I still believe
เวลาใส่หูฟังเราลองมาเสียงเราไม่ได้เป็นแบบนี้
จริง
อืม
จริง
But I still believe in us. Routine หนึ่งนะครับที่อลันชอบทำเวลาไปมอตอนเช้าคือ warm เสียงมี2
นี่ฝั่ง
exercise มีอันแรกก็จะเป็น vocal fry ก็จะเป็นแบบว่าอยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไง ไม่ได้จะวุ่นวายเพราะฉันต้องเข้าใจใช่ไหม กับอีกอันหนึ่งก็คือ lip trills นะฮะก็จะเป็น โย ตอนนี้อลันถึงมอแล้วนะครับ แต่มอที่อลันอยู่ไม่ใช่มหิดลตอนนี้ วันนี้อลันอยู่สถาบันราชสุดา ก็คือถ้าหักเส้นบรมมามันจะอยู่ซ้ายมหิดลอยู่ขวาอลันมาราชสุดาเพราะว่าเทอมนี้อลันมีเรียนวิชา major ของ Creative Tech ที่นี่ วิชาชื่อ RSD Learning Management for Students with Special Needs เหมือนวิชานี้พาเรามาเปิดโลก ให้เจอคนหลาย ๆ แบบ 3 อาทิตย์ที่แล้วผมก็ไปทัศนศึกษาที่ Thai Autistic Foundation มาไปเหมือนทำความรู้จักทำความเข้าใจกับเด็กๆออทิสติก
เห็นไหมมันยังใช้คำว่าไทย ศึกษาอยู่เลย
แล้วก็ รู้สึกว่าผมว่าวิชานี้มันดีนะ ได้เปิดโลกทำให้แบบเราได้เจอคนหลาย ๆ แบบ ได้ทำความเข้าใจ ก็เดี๋ยว อารันต้องหยิบของแล้วเดี๋ยวไป คลาสแล้วเพราะว่าตอนนี้late นิดนึง ครับ อีกเรื่องที่อยากบอกคือ วันนี้ผมพก ฮันจีซองมาเรียนกับผมด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อยู่กับเพื่อนกันมากินข้าวเที่ยง ใช่ไหมทุกคน
ทุกคนทำ vlog เก่งนะ เพื่อนผู้หญิงหมดเลยยี่หู
This is my lunch ใครอยากกินตามนะครับมีต้มยำน้ำข้นอันนี้คือคนแบบถ่ายแบบถ่ายผมเลยเหรอ
ปาดไหล ปาดไหลเห็นไหมเมื่อกี้
ใช่ ในการ
คือมันหมดแล้วอ่ะ
ขึ้นมาเข้าปาก
เผ็ด
ยีดม
เผ็ดเราสั่งเผ็ดน้อยแล้วแบบมันเผ็ด
อะไร กูให้ดูจริตเผ็ดเขา
ผมต้องไปเรียนเต้นแล้วคุณผมต้องไปแล้ว
I'm really spicy อ่ะ
ก็คือหมายถึงว่าจะมีบางเซตที่ดีดเปาะคืออะไรหลังอ่ะเปาะแล้วเปาะที่สองที่เขาเก็บไว้ข้างหน้าเก็บไปลงไปก่อน
อุ้ยภูมิแพ้อะไรอะไรแบบนี้
ขณะนี้ผมเรียนเต้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมเจอหัวทองคนนี้นะครับคิดว่าคุณเท่มากนะเหรอ
แล้วคิ้วดกดำเวอร์
อืม
แต่ผมทอง
อุ้ยหน้าเนียนมาก
ลุงเข้าไป
สูงเข้าปะคือแบบ
เจออีกคนหนึ่ง PDPA เหรอครับ หลานไม่ให้เราถ่ายเหรอ
หลานกินหน้าหลุดหน้าหลุด
อาราน่าเหมือนเสื้อที่ไทยเลย น่ารักเนาะ
หมายถึงเราน่ารักใช่ไหมล่ะ
ไม่เสียงพี่เล็กเป็นงั้นนะ
ถึงเฟรมไง
เราน่ารัก นี่นะคนนี้เขาเรียนต่อผมนะ
เน่
ครับผมวันนี้คุณจะไปสลิงหรือเปล่าเนี่ยผมถามเขาเขาบอกว่าคุณสลิงเหมือนกันนะวันเนี้ย
ว้า
อ้าวคุณไม่ได้มีสลิงลงมาเหรอ
เราไม่มีสลิงนะให้เรารู้
มีครับผมถามเขาว่าใครมีสลิงบ้างเขาบอกอารันลงมา
ไม่มีแต่ว่าไม่ใช่น่าจะไม่น่าใช่วันนี้
จังใส่เสื้อกว้างมากมาจะโกรธจริงๆ
อ๋อไม่ใช่วันนี้
ใช่ ผมไม่กลัวความสูงครับ
ละ
รู้คุณรู้ไหมตอนประถมผมเป็นนักกีฬาปีนผาคุณรู้เปล่า
ก็ดีก็ดี
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาไปเจออีกคนดีกว่าที่อยู่ในบ้านตอนนี้นะครับเขากำลัง เซ็นโปสเตอร์ของ Light the World Concert อยู่ที่นี่เดี๋ยวผมต้องกลับมาเซ็นด้วย
นั่นก็คือ
เฮ้ย มีสองคนนี่หว่า
เปิด
โย่
พี่ขุน
และนี่คือการเซ็นโปสเตอร์นะครับ
อาจจะ เยี่ยวเป็นเร็วนะครับเพราะลายเซ็นผมค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยครับ close up นะครับโอ้ยสี่
รีบพาเจ้าหมาน้อยหนีไปให้ไกลที่สุดเลยนะครับ
ดูการ์ตูน
ก็ดูอะไร
ลายเซ็นคอปเปอร์น่ารักจัง
กูคิดว่าอะไรแบบนี้คิดว่าเขาไปซีล็อกเอา
และตอนนี้เราก็กลับมาในรถ อีกแล้วเพราะว่า
เขามานั่งเซ็นทีละอัน
มันนั่งเซ็น
อะไรจะไปเฮ้ย มีเด็กคนหนึ่งเดินมา
อุ้ยโอโบน่ารักว่ะ
โอ้
อืม
สูงมาก
อ้าวพี่ถ่าย vlog เหรอ
yeah
แล้วพี่มาทำอะไรตรงเนี้ย
กำลังจะไปตัดผม
พี่คือออก vlog ลงช่องบัสเลยเหรอ
yeah
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีเบียร์ทุกคนครับไปละ
น่ารักมากโอ้โห
bye bye เจอกันโอเคก็เรียนเต้นเสร็จอลันต้องไปตัดผมต่อ
อ่ะหล่อมาก
เจอกัน โอเคก็
แล้วแบบขับรถอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เรียนเต้นเสร็จอลันต้องไปตัดผมต่อเพราะว่าตอนนี้คนดูดิ
ดูแลได้อะดูแลกูได้
มันยาวจัดก็เลยไปตัดผมแล้วก็มันจะมีร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ข้างใต้ที่ตัดผมไก่ผัดในมะม่วงร้านเนี้ยโคตรอร่อยเดี๋ยวผมจะพาทุก
ดูแลตัวเองหน่อย เสื้อส่งซักหน่อย
อุ้ย
คนไปกินนะแล้วเดี๋ยวกลับมาเราก็
ไม่ใช่ตัวนี้ไง
ไม่ใช่ตัวนี้
จะไปซ้อม band ก็คือซ้อมร้องเพลง
มันมีอยู่ตัวหนึ่ง
กับ band จะได้รู้แบบเครื่องดนตรีเสียงเครื่องดนตรีเป็นยังไงแล้วก็กลับมา fitting ต่อโอเคไปกัน
ชุดนอนตัวโปรดมันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นแหละแม่
ถึงที่ตัดผมแล้วนะครับโอ้โหยาวแบบอะไรจริงผมยาวยาวมาก
จริงก็ควรตัดจริงอะเนาะแต่ว่าแบบนี้ไม่เผื่อเซ็ตหรอ
I can't see anything แต่ว่าผมว่าไม่ได้จะตัดแบบให้มันสั้นขนาดนั้นเพราะว่าอีก2
จริง
อาทิตย์ก็คอนเสิร์ตแล้วเลยแบบอยากให้มันมีความยาวไว้แบบสามารถเซตได้สามารถเล่นแบบ styling ได้หน่อย
สวัสดีครับ
อุ้ย
เจอคุณคิมนะเมื่อกี้ตอนขับรถเข้ามาก็เข้ามาพร้อมจิน
เอ้ยจินโม
ใช่ ก็บังเอิญอย่างนี้แหละครับโทษทีไม่เคยนัดกันมา
เออมือเนาะ
จริง
แล้วแต่ผม
ตัดผม
เดี๋ยว
มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ แต่ชอบบังเอิญ
น่าจะร้านประจำ
อืม
เดี๋ยวมีคอปเปอร์มาต่อ
ของ
จริงเหรอ
คอปเปอร์ต่อเรา
ค่าย
you อยากจะตัดสั้นมากแค่ไหนเก็บนิดเดียวใช่ปะ
อืมอืม
ไม่น่าสั้น
โอเค
สวัสดีครับ
นี่เลยเราอันที่สองเนาะ
อุ้ยเน็ก
เอา
เน็กก็มาตัดเหมือนกัน
อืมร้านจริงร้านของ
เคยในครอบครัวนะครับ
ครับแชมป์
โอ้
ที่ผมตัดผมเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ย นมผงอ่ะ
ดูมัน
เนาะ
มันดูไม่ต่าง
อันนี้คือตัดเสร็จแล้วเหรอ
ผิวละเอียดเนียนแบบ
มันดูไม่ต่างเลยก็ใช่มันดูไม่ต่างก็ผมไม่ได้ตั้งใจอยากเปลี่ยน
นั่นน่ากลัวมากเลยอะเดินถือสองกล่องเนี่ย
เนาะ
แต่ว่าผมตอนโคตรยอมเลย
แบบต้องพูดอะถ้าซ่องกล่องขนาดเนี้ย
ไม่ได้ผมเรา กำลังตัดผมต่อเน็กนะครับซึ่งตอนนี้เน็กยังไม่เสร็จก็วันนี้ผมมีลงงานโพสอีเซ่เบาๆ
ลงเองด้วยเหรอคะเนี่ยเดี๋ยวหนูสมัครเงินเป็นแอดมินลงให้
ตั้งเวลาแล้ว ก็ได้แล้วทุกคน
ฮัลโหลลงผิด
เน็กเป็นคนถ่ายให้เมื่อวาน ตอนงานเปิดตัวไม่รู้ทุกคนเคยเห็นแบบว่า
ปักตะกร้าผิด
วีเลยเหรอ
วอลเปเปอร์ที่อลันโพสต์ลงใน X บ้างไหมแต่ว่า
เป็นหนูแล้วเหรอคะเนี่ย
เนี่ยคือผมจะบอกว่าผมก็ใช้อยู่จริงๆนะ
ปักสีขาวไม่ปักทำไมสีทอง
เออ
ด้วยความเป็นสีเขียวมันมองแล้วมันสบายตามันมองแล้วมันรู้สึกแบบ
อย่าไปทำให้เขาเลย พี่รันเนี่ยกลัว
peaceful แล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้อลันอินเพลงนี้มาก ผมโพสต์ลง IG ไปรอบนึงแล้วแล้วก็ไอโพสต์ที่จะลงวันนี้ก็เป็นเพลงนี้แบบชอบแบบเป็นเพลงไทยที่อินกับจะบอกว่ามีอีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงชื่อ You Again ของ River
โตกว่านี้
Valley เขาเป็นวงที่ ทำเพลง genre แบบคริสเตียน
ก็ว่า
ไม่รู้ทุกคน คือแบบอลันนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าพอฟังเพลงเนี้ยรู้สึกเหมือนรักพระเจ้าไปด้วยกับเพลงนี้เลยเพราะว่า
list เพลงเขาคือไม่ใช่ list เพลงที่กูจะชอบเลยอะ เขาชอบเพลงสไตล์แบบ กูว่านั้นต้องมีความ R&B
เหมือนเขา express ความรัก
อืม
มีความแจ๊สหน่อยๆอืม
ความศรัทธาที่มี ให้กับ God ได้แบบโคตรจะ feel อะแล้วผมฟังเพลงนี้แล้วผมรู้สึกรักไปด้วยรู้สึกว่าพระเจ้ารักผมไปด้วยเออเป็นอีกหนึ่งเพลงที่รู้สึก
นั่นก็สไตล์กูอยู่นะ แต่ให้แบบ คนร้องอาจจะไม่ใช่
อินมากเหมือน
แม่ชอบดีว่าค่ะ
อืมเขาเป็น
<laughs> แจ๊สค่ะ
เขาเป็นทรงแบบ mood เศร้านิดนึงอะ มา
ก็ดู clean ขึ้นดูเบาหัวขึ้นรู้สึกสบาย
เซ็ตที่กลัวมาจากร้านนี้เหรอ เป็นหนูไม่ว่ามันไม่หล่อนะ
และแล้วตอนนี้นะครับเรา ร้านอาหาร
อุ้ยแรงมาก
ที่เรามากินแล้วแล้วก็อาหารก็มาแล้วด้วยไก่ผัด
<laughs> ตรงเนี้ย
เปิดหมิ่ง
มะม่ว
อุ้ยน่ากินมาก
ง
จริงจริงจริงแม
ปลากระพง
่
and ข้าว
อันนี้ผ่านหนูได้เลยหนูกินไก่ผัดมะม่วงพอ
อุ้ยถ้วยน่ารักว่ะ เขาช่างเลิศอ่ะ
กินข้าวเสร็จแล้ว
เฉียดแล้ว
เดี๋ยวเราไปซ้อมต่อที่สตูดิโอ
เจอเน็กอีกแล้ว
เน็ก again เน็กเหมือนตัดหน้ามาเลย
ว่าเน็กติดพี่อรันเหมือนกันนะ
คือตอนนี้แบตเหลือ30แต่ถ่ายได้อีกประมาณ2 ชั่วโมง 40 นาที
ถ่ายไงให้เป็นติดขนาดนั้นนะ
ดีละเป็นอย่างนี้แหละ
ก็ถ่ายเป็นเพราะแบบถ่ายแล้วเอามาใช้ได้อะไม่
ครับทุกคนก็ ได้ยึดกล้องอลันมานะครับ เรากำลังจะไปบ้าน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ยึดกล้องพี่อลันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปบ้าน
เยี่ยมคุณไป
คุณ
789 กัน
เลย
โอเคครับทุกคนแล้วผมก็ยึดกลับมาอีกรอบนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านไป fitting นะครับ แต่คิดว่าอลันน่าจะ
โอเคครับผมยึดกล้องมาได้อีกรอบหนึ่งครับตอนนี้กำลังจะไป fitting ชุดคอนเสิร์ตของพวกเราครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการ
เน็กน่ารักมากด้วยทรงผมเนี้ย
โอเคครับผมเราก็ยึดกล้องมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เรียกว่าออกจากสตูดิโอ
โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็จบแล้วฝากติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งเอาถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็กด dislike ด้วยครับผมบ๊ายบาย
เน็กติดพี่อรันจริงกูว่า
Yo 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 อลันเพิ่งซ้อมเจาะโชว์คอนเสิร์ต Light the World เสร็จไป
จบแล้ว
day one this is day one เจาะไปประมาณครึ่งหนึ่งเหลือ
มึงช่างลุกจบแล้วลองนี้จบ
ไวม
day two
แล้วเหรอ
าก
ก็คือพรุ่งนี้ซึ่งพรุ่งนี้มี run through ด้วย ซึ่ง
อ๋อ
ใน2วันนี้ผมคงไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากเพราะว่าเราโฟกัสกับการซ้อม
มีเดย์ทูด้วยหรือเปล่า
ก็เลยจะให้ทุกคนไปดู vlog เขาเรียกว่าอะไรอะ vlog in vlog vlog ใน vlog เป็นวันที่อลันไปถ่ายงานกับคุณพล ซึ่งวันนั้นผมถ่ายมาเป็น feel แบบว่า a day in the life of BUS แบบว่าศิลปิน BUS หนึ่งวันแบบทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยก็ย้อนเวลากลับไปประมาณแบบเกือบจะครึ่งปี
หมายว่าจริงๆพี่รันจบแค่นี้แหละไปเอาน้ำยำรวมอืม
หาฟุตมาใส่
Yo what's up สวัสดีครับทุกคน วันนี้อลันพา ทุกคนมาใช้ชีวิตทำงานเป็นศิลปินวง BUS กับอลันนะครับ ซึ่งเช้านี้อลันมีงานกับคุณพลและตอนเย็นมีงานกับคอปเปอร์ call time ของงานเช้านี้คือเวลา 8 โมงเช้างานตอนเช้ากับคุณพลนี้ก็เป็นการถ่ายงานไม่ได้เจอแฟนๆ
เออ คิวทองเกิน เช้ามีกับขุนพลเย็นมีกับคอปเปอร์
แต่ว่าตอนเย็นนี้งานกับเปอร์ก็จะได้เจอ VS ด้วยครับ ก็โอเค เดี๋ยว เราขึ้นไปที่ห้องประชุมกันเพราะว่ามันจะเป็นห้องแต่งหน้าของพวกเรา Let's go.
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ชีวิตศิลปินเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
Super hassle, baby.
ผู้ชายคุณพลหล่อมากคือรู้ว่าเป็นศิลปินขนาด
Like busy all the time.
Yeah,
ใส่แมสอะ
you
But you know it's work hard, play harder.
play harder.
Play hard, yeah, baby.
Okay, it's your time. It's your turn to like แต่งหน้า
Yeah. Oh, it's my turn now.
โอเค
Okay.
นี่นะ
ว่าจะอินเตอร์คุยกันอะ
FYI ของ you คืออะไรครับ
เด็กจุฬากับมหิดลเหรอ
ไอคิดไม่ออก
ไม่หรอก
What about yours?
ยังไม่อาบน้ำเลย
เฮ้ย
ล้างแค่หน้ามาเลยตื่นประมาณ7 โมงก็เลยแบบล้างแค่หน้ามาไม่เพราะเราอาบน้ำล่าสุดตอนประมาณตี 3ไงมันก็ยัง maintain แบบว่าความ clean ของมันอยู่อะไร
เข้าใจเราก็เหมือนกันเราก็อาบน้ำตี 3:30
Yeah, so that is why I ไม่อาบน้ำตอนเช้า
Me too. I ก็แค่ล้างหน้าแปรงฟันพวกผมสองคนอาจจะดูลอยๆหน่อยนะครับเพราะว่าลอยจริง
รอจริงๆครับ
เช้าแล้วนอนน้อย
ช่วงเวลาที่ทำงานแบบไม่หยุดเลย แต่สนุกครับ มีความสุขดีครับชีวิตเราสนุกที่ทำงานนะครับ
ๆครับ BS ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะลูกค้าคนไหนแอบดูซูมมีอยู่จ้างได้ครับ รักทำงานครับสองคนนี้ตั้งใจทำงานมาก @SunrayMarketing ครับ ทักได้ ทักได้ ชอบถ่ายรูปพูดภาษาอังกฤษเป็น ขับรถเป็น พูดเก่ง มีครบทุกอย่างนะครับเรียกมาใช้งานครับ
ชอบถ่ายรูปพูดเก่งถ่ายรูปเป็นนี่
วันนี้คุณเสร็จอันนี้กับเราแล้วคุณไปไหนต่อ
เลทเท่าไหร่คะ
ผมต้องไป
ตัวท็อป
blocking ต่อ
ตัวท็อปร้านเลยอ่ะ
พี่ บิวกินคอนเสิร์ตเขาแล้วก็จะมีgap ว่างประมาณแบบ4-5 ชั่วโมงก็จะไปคลินิกต่อไปแบบซ่อมหน้านิดนึงนะแบบไม่ได้พักเลยช่วงนี้
ทำทรีทเมนต์ทำทรีทเมนต์
ไปทรีทเมนต์สักหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จประมาณ5 โมงก็น่าจะกลับไป run through ต่อถึงประมาณแบบ3-4 ทุ่มคิดว่า Yeah, it's a tough day, man.
อยากใช้ชีวิตแบบนี้ดูอ่ะ
นี่คือชีวิตของ KP นะฮะ
อยากรู้มันจะวุ่นวายแค่ ไหน
But I happy นะ I ไม่ได้แบบเออเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย
ว่างมา 3 ชั่วโมงก็แวะเข้าคลินิก จิ้มหน้า
เนาะ
แต่ก็มีบ่นบ้างแต่แบบ
เออ
it's just life, bro.
เนี่ยดีกว่าว่างเนอะ
Yeah, ดีกว่าว่า
โอเคครับทุกคน Now we are walking to the store. เช้านี้เป็นงาน Paul Smith นะฮะ แล้วก็นี่เอากล้องพีมาด้วยเผื่อได้ใช้
อืม ที่อย่างแม่ ที่ไหน
เหมือนเป็นครอบครัว เวลา
ถ่ายรูปแม่ใช่เลยน้องอุดมเนาะ
อืมใช่ดีเลยอะ
ที่ระลึกแก
โอ้หล่อมาก เป็นไงบ้าง bro?
So far so good, man. Like fashion is my life.
Good fashion sense. Good fashion sense. You have to go, right?
I have to go.
Yep.
Okay, so see you, bro.
See you, bro.
See you, bro. Good luck for today.
Yep, you too.
Have fun. Bye bye.
Bye bye. ตามผมแล้ว Let's go.
อ๋อเขาก็แยกเลย อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนเราถ่ายงานเสร็จแล้ว
แยกมา
แล้วเรามากินข้าวกันน่ากินมาก ผมจะบอกจริงๆเวลาเรากินโชยุใช่ปะเราจะต้องใช้สิ่งเนี้ยผักดองเหมือนเป็นพู่กัน
เขากินกับใครคุณเหรอ
จะได้ไม่ต้องแบบจุ่มปลาลงไปก็คืออย่างเงี้ย
น่าจะคนเดียวมั้งเพราะเขาแยกกับพี่ขุนแล้วเมื่อกี้
ไม่ เขามองคนอื่นเมื่อกี้
ผู้จัดการปะไม่รู้
แล้วเขานั่งอยู่น่าจะเข้ากล้องไป
ผมตื่นเลยอะ
เออเออ
ใส่วาซาบิด้วยดิ
ไม่ไหวครับ
ไม่ใส่สักนิดเลยเหรอ
อ่าไม่ได้ผู้
ไม่เลย
ลองยังเปิดใจยัง
จัดการ
เปิดใจแล้วผมกินเผ็ดไม่เก่ง จริงอูนิผมก็ไม่ได้ค่อยชอบกินขนาดนั้นแต่ว่าสักหน่อย
แล้วชอบกินอะไรอ่ะ
ไม่ได้ถ้ามันเป็นมึงได้คือเป็นอะไรอ่ะ
คือทุกอย่างในนี้ที่ไม่ใช่อูนิ ละลายในปากเลยเจ๊
จริงเหรอ
อูนิ
อูนิเหรอไม่ชอบแต่กินหมดแล้วเหรอ คนเราจะกินของที่ไม่ชอบก่อนจริงปะ เป็นคนกินของที่ไม่ชอบก่อนปะ
ครับ
อุ้ยกินหอยอันนี้เลิศหอยหรือปลาสักอย่าง
สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จผมก็ขับรถกลับมาที่789 Home เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องกลับมา touch up หน้าผม ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปงานกับเปอร์ต่อก็ตอนนี้ผมก็กำลังชิลฟังเพลงฟังลุยทอมลินสันร้องเพลงอยู่นะฮะแต่อีกสักแป๊บหนึ่งผมก็กะจะ งีบสักหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนอนได้ไปประมาณแบบไม่กี่ชั่วโมงก็เวลา2ชั่วโมงนี้ก็จะได้พักผ่อนพอไปงานก็จะได้
แรปเปอร์
คือแบบต้อง
fresh ขึ้น
มาก
กลับมา touch up ที่ 789เลยเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปนอนก่อน
เออ
เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
มันดูแบบ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่งาน
แรปเปอร์ใส่คอนแทคเลนส์ตาหวานมาก
L'Oreal
นะครับเย้ โอเคไปกันไปกัน
ไปกันฮะลุย
ครับผมเมื่อกี้เราผมกับเปอร์ก็ได้
หวานเหมือนกันพี่อรัน
อืมเปลี่ยน
ทำการ
เนี่ยก็
ทรงผมปุ๊บแบบ
talk บน stage ไปแล้วเมื่อกี้ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์สื่อกันแล้วก็รอถ่ายรูปกับฮันโซฮี
ทำไมวะกูมีความรู้สึกนี้เหมือนกันกูนึกถึงติ่งเมื่อกี้
ทุกคนก็อย่ากล้องเหรอ
โอเคครับก็ตอนนี้เรากำลังรอฮันโซฮีอยู่นะครับก็
ฮันโซฮีโอ้ย งานนั้นเหรอ
เปอร์ episode vlog เนี้ยของเราอ่ะมันเป็นเหมือน
กูต้า
การใช้ชีวิตการทำงานของศิลปินวงบัสตั้งแต่เช้านี้มาเปอร์ทำอะไรบ้างเปอร์ไปเรียนมาบ้างวันนี้
มันลอรีอัลปะ ลอรีอัน
ไปเรียนมาครับ
เสร็จแล้วเปอร์กลับมาบ้านแบบมานอนมางีบก่อนปะ
งีบที่คอนโดนึง
แล้วก็มาแต่งหน้ากับเรา
ใช่แล้วก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนี้เปอร์มีอะไรต่อปะ
หลังจากนี้ก็กลับบ้านไปนอน
จะบอกว่าจริงๆแล้วคนเนี้ยเขาอยากไปเล่นบาส
ใช่แต่ว่าผมว่าไม่มีใครเล่นกับผมเลยพี่วัสสุชวนไปไม่ไปพี่อรันก็บอกไม่ไปนะฮะ
เขาพักก่อนนั่นแหละวันนี้น่าจะ6 โมงเช้าแล้ว โอเคครับ พักก่อน
อืมเราเลยเอา
มึงแพ้มัน
แพ้ละ
แคมเปญนี้
เหมือนเคยเห็นเบบี้จิงโกะ
อ๋อ
ขนมปัง
เลียเข้าไป
อร่อย
โทรศัพท์เปียกหมดแล้วเป็นไงบ้างเมื่อกี้เห่าทำไม ไม่รู้หรอว่าเป็นเฮีย เราใหญ่เลยอ่ะตอนผมเปิดประตูบ้านเข้ามา อ๋อหาวแล้วหาวแล้ว
น่ารักว่ะ
หาวแล้วหาวแล้ว เกาคอให้ได้ไหมโอ้วันนี้มันไม่เคิร์มหมอ ปกติหนมจะชอบให้ผมเกาคอหนมก็จะเป็น feel แบบฟินอะหลับตา อะไรอย่างนี้ก่อนขึ้นไปบนห้องขอแอบดูในตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
อลันหิวอ่ะ
ผมเอา แอปเปิล
รับสารอะไรกับกู
ไปสักกล่องแล้วกัน
เขากินแอปเปิลค่ะ
อืม
จริง
เขาไม่ได้กินแบบ
ไม่ใช่อย่างพวกหนู
ลุกไปต้มหมูผัดหมู
ต้องมาม่า
เออ
ก็ได้ extraordinary oil กลับมาบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญมากๆครับ ตอนนี้ก็คือ การคลีนหน้า
อุ๊ย
แล้วก็อาบน้ำ
กูลังพูดอยู่ในใจเลย
แล้วเดี๋ยว
กูก็
ว่าคลี
ขอไป
พูดเหมือนกัน
นหน้า
ทำธุระ
แหม่แม่ใครก็เดาได้ปะ
ทั้งหมดให้เสร็จก่อนแล้วเราจะกลับมาคุยกัน
ค่ะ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 เก่งจัง
อุ๊ย
โอเค
เหมือน
อาบ
อาจจะ
พี่ฝ้ายเลยอะ
น้ำเสร็จแล้ว คลีนหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมาร์กหน้าอยู่ครับก็
<laughs> จริตอะแม่
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของงานที่ทำงานเต็มวันเลย แล้วก็ สนุกมากๆ และปกติ routine ก่อนนอนของผมนะครับก็คือการมาร์กหน้าไปด้วย และการ
เล่นเกม
เล่นเกมไปด้วย เราจะได้แบบเหมือนระหว่างมาร์กหน้าก็ไม่เสียเวลา พอผมมาร์กหน้าเสร็จผมก็นอน สำหรับ vlog วันนี้ก็เป็น a day in a life of การเป็นศิลปินวง BUS นะครับ ผม happy มากๆที่ได้กลับมาทำ vlog แบบนี้อีก แล้วก็ผมจะทำต่อไปเรื่อยๆครับ สามารถรอติดตาม episode ต่อไปได้เลย แล้วเจอกันนะฮะ บ๊ายบาย อุ้ยไฟตก
เย้ก็วันหนึ่งของอลันก็ถือว่าเป็นคน
จบจบ
productive หาอะไรทำ
คือทำอะไรเยอะมากในหนึ่งวันอะ
อืม
ตัดภาพไปที่เราอะนอนเนาะ
จริง จริงคือคอปเปอร์อะเรียนเสร็จแล้วก็มาทำงานยังอยากจะไปเล่นบาสต่อ
นอนแบบ อืมอืมถ้าเป็นเราอะ
จริง นอนไม่เอาอะไร
อืมกูนอนทุกวันนี้ก็ยังนอน
จริงนะกินกินนอนนอนทำงานบ้างเห็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าในช่
เราใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยอะ
วงชีวิตเขาเนี่ยพอๆกันอะ
หรือเราต้องเปลี่ยนตัวเองวะ แต่เราก็ happy จริงคือใจอะเราก็ happy แบบนี้นะแต่เราก็อยาก hap
อยากลองทำแบบเขาด
อยากเออ จูริง
เออเนาะคิดว่าหาอะไรเงี้ยใน vlog ของคนอื่นอะคิดว่าได้น้อยนะหมายถึงแบบคนอื่นอาจจะเป็น
อืม
feel แบบ
จริง
เข้าใจปะเออเพราะพี่เราเขาเป็นคนหาทำอ่ะแม่
อืม อืม
อืม
เออก็นั่นแหละค่ะทุกคนใครที่แบบว่าเป็นแฟนคลับพี่รันก็ฝากไปติดตาม support พี่รันก็เยอะๆนะช่วยกันกดไลค์คลิปเยอะๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่รันจะได้มาทำ vlog สนุกๆให้เราได้ดูกันอีกนะคะทุกคนแล้วก็ฝากไปติดตาม vlog ของน้องๆวง BUS คนอื่นๆด้วยที่ทยอยลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตอนเนี้ยอารันเองก็มี vlog ใหม่มาแล้วเออ
กับหวานจุย
กลับมาอุ๊ย
เออ
พูดเลยจริงอ่ะเปล่าเออก็ต้องมาติดตามรับชมกันแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ที่น้องตัวจะ
ตบสวัสดีบอ
react แน่นอนนะคะส่วนท้ายนี้นะคะฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของเราเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบาย
กลิ้ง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 